สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูวันจะมาชี้แจงเนื้อหาที่ออกสอบวิชานะคะภาษาไทยในปลายภาคเรียนที่สองนะคะของเรานะคะว่าเนื้อหาที่ออกสอบในตอนนี้มีอะไรบ้างและเดี๋ยวจะมีการทบทวนไปนะคะวันนี้เราจะเป็นคลิปนะลูกนะศึกษาในเนื้อหาที่ครูวันจะออกสอบในปลายภาคของเรานะคะก็จะมีในเรื่องของโวหารชนิดต่างๆนะคะโวหารชนิดต่างๆเนี่ยส่วนมากเราจะ เรียนแบบคร่าวๆคิดว่าน่าจะเรียนป ห้า แล้วแต่ว่าป หก เรายังไม่ได้ เพิ่มเติมเสริมแต่งให้แล้วก็เน้นย้ำให้ในครั้งนี้นะคะในคลิปนี้ครูวันก็จะอธิบายในเรื่องของโวหารชนิดต่างๆนะคะซึ่งเราจะออกข้อสอบการออกข้อสอบในตรงนั้นก็จะมีอะไรอีกลูกมีโวหารชนิดต่างๆมีเรื่องของบรรณานุกรมซึ่งเราเรียนมาในปลายภาคนี้แล้วนะคะบรรณานุกรมแล้วก็ในเรื่องของการกรอกแบบรายการนะคะแล้วก็อะไรอีกนะในเรื่องของการโฆษณาโฆษณาเป็นน่าเชื่อถือหรือไม่ไม่น่าเชื่อถือหรือว่าเกินจริงอย่างไรเดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันและต่อไปนะคะลูกก็จะมี การออกในเรื่องของเครื่องหมายวรรคตอนนะลูกนะเครื่องหมายวรรคตอน แต่ละชนิดมีหน้าที่อย่างไรทำหน้าที่อย่างไรแล้วก็คำที่มาจากภาษาต่างประเทศคำที่มาจากภาษาต่างประเทศนั้นเช่นอะไรลูกจีน เขมรบาลีสันสกฤต แล้วก็ภาษาอังกฤษและภาษาชวาอินโดนีเซียอะไรต่างๆหรือเปล่านะคะครั้งนี้ถ้าจะจำไม่ผิดก็น่าจะออกแค่เป็น ภาษาบาลีสันสกฤตของจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษน่าจะประมาณนี้นะลูกนะน่าจะประมาณนี้แล้วก็ให้นักเรียนไปสืบค้นดูทบทวนดูอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ มีคำราชาศัพท์ค่ะลูกมีคำราชาศัพท์คำราชาศัพท์นั้นใช้เกี่ยวกับ พระมหากษัตริย์พระสงฆ์แล้วก็สุภาพชนทั่วไปนะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือวิเคราะห์เนื้อหาบทความและบทร้อยกรองนั่นต้องให้ดีนะคะ เอาละในตอนนี้นะคะควรจะมาทบทวนในเรื่องของโวหารก่อน โวหารหมายถึงอะไรฟังให้ดีนะลูกตั้งใจฟังนะคะ โวหารก็หมายถึงถ้อยคำที่ใช้ในการสื่อสารที่เรียบเรียงเป็นอย่างดีมีวิธีการมีชั้นเชิงและก็มีศิลปะ เพื่อสื่อสารได้อย่างแจ่มแจ้งนะคะค่ะอีกครั้งนะคะโวหารหมายถึงถ้อยคำที่ใช้ในการสื่อสารที่เรียบเรียงเป็นอย่างดีมีวิธีการมีชั้นเชิงและมีศิลปะเพื่อการสื่อสารได้อย่างแจ่มแจ้งนะลูกทีนี้ประเภทของโวหารนะลูกประเภทของโวหารเราก็จะแบ่งออกเป็นห้ ห้า ห้าประเภทด้วยกันนะคะห้าประเภท แต่บางบาง ที่อ่ะเขาจะบอกว่ามีหกประเภท เช่นบรรยายโวหารอธิบายโวหารพรรณนาโวหารอุปมาโวหารสาธกโวหารเทศนาโวหารแต่นักเรียนระดับชั้นป หก ให้ลูกรู้แค่โวหารมีประมาณห้าประเภทคำว่าบรรยายกับอธิบายก็จะมีความก็จะ เป็นโวหารที่คล้ายๆกันนะคะเป็นโวหารที่คล้ายกัน การบรรยายโวหารพรรณนาโวหารอุปมาโวหารนั้นหรือสาธกโวหารเทศนาโวหารที่ครูวันกำลังจะแจ้งตรงนี้เดี๋ยวครูวันอธิบายแต่ละโวหารชนิดต่างๆให้นักเรียนฟังนะคะว่าแต่ละโวหารนั้นเราจะจำแบบง่ายๆจำแบบอย่างไรนะคะจำแบบอย่างไรนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการบรรยายโวหารหรืออธิบายโวหารนั้นเออมันเป็นเช่นไรนะคะหรือเราควรจะยกตัวอย่างให้ลูกทราบด้วย เช่นการบรรยายโวหารนะลูกการบรรยายโวหารเนี่ยมันจะเป็นพื้นฐานลูกเป็นพื้นฐานของทุกโวหารเลยนะคะซึ่งมีลักษณะ ตรงไปตรงมาเล่าเรื่องอธิบายบรรยายไปตามลำดับเหตุการณ์นะคะบรรยายไปตามลำดับเหตุการณ์เช่นในเรื่องของบรรยายโวหารเนี่ยส่วนมากจะเขียนเป็น รายงานวิทยานิพนธ์บ้างเป็นการเขียนเพื่อเล่าเรื่องบ้างเช่น บันทึกจดหมายเหตุหรือประเภทบทความเชิงวิจารณ์ข่าวนะคะประมาณนี้นะคะลูกทีนี้ควรจะยกตัวอย่างตัวอย่างบรรยายโวหารให้ฟังนิดหนึ่งเช่นเออเดี๋ยวก่อน พ่อเดินเข้าหากอไผ่ป่าเลือกตัดลำเท่าขามาสองปล้องทำเป็นกระบอกคัดเห็ดดอก ดอกใหญ่ไปล้าง ในลำห้วยจนสะอาดบรรจุลงในกระบอกไม้ไผ่จนแน่นไม่ต้องใส่น้ำเติมเกลือและเติมน้ำพริกลงไปพอเหมาะก่อไฟเผากระบอกไม้ไผ่นั้นไม่นานนักเห็ดก็ขับน้ำออกมาเดือดปุดๆนี่คือการบรรยายโวหารหรืออธิบาย เล่าเรื่องให้เราฟังนั่นเองว่า เป็นลักษณะอย่างไรนะคะคือเป็นเป็นไปตามลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะลูกนะคะนี่คือลักษณะของการบรรยายโวหารนะคะพอจะเข้าใจนะลูกคือเล่าเรื่องไปมาตามลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขึ้นมาเราเรียกว่าบรรยายโวหารนะคะลูกต่อไปค่ะลูกโวหารที่สองคือการพรรณนาโวหารพรรณนาโวหารก็คือเป็นโวหารที่ใช้ภาษาละเอียดลึกซึ้ง มุ่งให้เกิดภาพจินตนาการตามไปด้วยการใช้ภาษาสละสลวยนะคะ คือพูดง่ายๆก็คือมุ่งให้ความแจ่มแจ้งละเอียดละออลูกเพื่อให้ผู้อ่านเนี่ยเกิดอารมณ์ซาบซึ้งเพลิดเพลินไปกับข้อความนั้นนะคะ ส่วนมากนะลูกก็จะ เป็นการเล่นเสียงหรือใช้ภาพพจน์ ภาพพจน์พรรณนาโวหารในส่วนมากก็จะพรรณนาถึงความรัก ความทุกข์ ความสุข ความโศก ความเศร้า หรือในเรื่องพรรณนาถึงธรรมชาตินะคะ จะเขียนได้อย่างสละสลวย เดี๋ยวครูวานจะลองยกตัวอย่างในเรื่องของการพรรณนาโวหารให้ฟังบ้างเล็กน้อยนะลูก เช่นเขาบอกว่า วันเพ็ญพระจันทร์สีนวลจ้าส่องแสงอยู่วงรัศมีสีขาว น้ำขึ้นเต็มฝั่ง นิ่งไม่กระดุกกระดิก แต่เป็นเงาแวววาวเหมือนถาดเงินใบใหญ่ ที่ขัดมันทางฝั่งขวาของแม่น้ำเจ้าพระยา ตอนหนึ่งมีต้นลำพูต้นใหญ่ เห็นไหมคะ เขาจะเป็นทำให้เรามองเห็นว่า ในภาพพจน์นั้นๆมีอะไรอยู่ในพระจันทร์สีนวลจ้าน่ะ มี น้ำขึ้นเต็มฝั่งนิ่งเหมือนเหมือนอะไรคะไม่กระดุกแต่เป็นเหมือนเงาแวววาวเหมือนถาดเงินใบใหญ่ประมาณนี้เราก็มองตามแล้วเกิดจินตนาการตามไปด้วยใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะลูกชนิดที่สามคือสาธกโวหารค่ะลูก คำว่าสาธกโวหารเนี่ย จำไว้เลยว่าสาธกคือยกตัวอย่าง สาธกยกตัวอย่างมักจะมีคำว่าอะไรลูกมักจะมีคำว่าเช่น อาทิ ตัวอย่าง หรือมักยกเหตุการณ์ข่าวนิทาน แทรกเข้ามาในงานเขียนนั้นๆจำไว้เลยนะคะลูกว่าคำว่าสาธกคือยกตัวอย่างนะคะจะมีคำว่าเช่น อาทิ ตัวอย่างหรือมักยกหัวการข่าวนิทานนะคะในเรื่องนี้นะคะในเรื่องนี้ในเรื่องของสาธกโวหารนี้นะลูก จะเป็นโวหารที่มุ่งให้ความชัดเจนนะลูกโดยการยกตัวอย่างเพื่ออธิบายให้แจ่มแจ้งหรือสนับสนุนความคิดเห็นที่เสนอเป็นให้น่าเชื่อถือนั่นเองตัวอย่างนะคะลูกเช่น โยคีเทศนาทหารทัพลังกาและเมืองผลึกในเรื่องพระอภัยมณีคือรูปรสกลิ่นเสียงไม่เที่ยงแท้ย่อมเฒ่าแก่เกิดโรคโศกสงสารความตายหนึ่งพึงเห็นเป็นประธานหวังนิพพานพ้นทุกข์สุขสบายซึ่งบ้านเมืองเคืองเข็นถึงเช่นนี้นะคะเพราะโรกีตัณหาพาจะตกอบายมุขขุมนรกนะคะนี่คือการสาธกโวหารนะลูกนะเป็นการยกตัวอย่างต่อไปนะลูกก็จะเป็นการเทศนาโวหาร เทศนาโวหารก็คือการสั่งสอนนั่นเองสาธกยกตัวอย่างเทศนาคือสั่งสอน มักสั่งสอนเกี่ยวกับการทำความดีทุกๆอย่างลูก อย่างเช่นพระบรมราโชวาทของพระมหากษัตริย์เป็นต้นทำความดีอะไรนะคะ ก็หรือจะเป็นโวหารที่ผู้เขียนมุ่งจะสั่งสอนคุณธรรม หรือจรรโลงใจให้ผู้อ่านเนี่ยปลุกใจจูงใจให้ผู้อ่านคล้อยตามนั่นเอง ตัวอย่างเทศนาโวหารก็มีว่าทำอะไรก็อย่าทำด้วยความอยากมีอยากเป็น อยากได้นั่นอยากได้นี่ แต่เราทำไปตามหน้าที่ของเรา เรามีหน้าที่อะไรก็นำหน้าที่นั้นให้สมบูรณ์ ให้เรียบร้อย ไม่ต้องมีความอยากจะได้อยากจะเป็นก็ทำได้ เพราะสำนึกในหน้าที่นะคะ นี่คือคล้ายๆเป็นการสั่งสอนว่าให้เรารู้จักหน้าที่ของตนเองไม่ต้องอยากได้อยากมีอยากเป็นเหมือนกับคนอื่นนะคะโวหารชนิดต่อไปก็คือ อุปมาโวหารลูก นะคะ อุปมาโวหารคืออะไร อุปมาโวหารมักมีคำว่า นะคะ มักมีคำว่าเฉกเช่น เหมือนคล้าย เหมือน ดุจดัง ประดุจราว ราวกับ พางเพียง เป็นต้นนะคะจำไว้ว่าอุปมาคือการเปรียบเทียบ จะมีคำว่าเฉกเช่น เหมือนคล้าย เสมือนดุจดัง เป็นต้น และจะเปรียบเทียบกับสิ่งที่คล้ายคลึงกันมานะคะชัดเจนด้านความหมาย ด้านภาพ และก็เกิดอารมณ์ความรู้สึกมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยอาจเปรียบเทียบอย่างสั้นๆ หรือเปรียบเทียบอย่างละเอียดก็ได้ เช่นเขาบอกว่าอะไรเล่าปี่ดีใจเหมือนปลาได้น้ำ ฉันดีใจเหมือนได้แก้ว หรือว่าครูเปรียบเหมือนเรือจ้าง ชาวนาเป็นกระดูกสันหลังของชาติประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของ โวหารเสร็จสิ้นไปแล้ว ต่อไปนะคะ เรื่องที่สองที่ควรจะทบทวนให้คือเรื่องบรรณานุกรม บรรณานุกรมก็คือเอกสารอ้างอิงค้นคว้ารายงานนั่นเอง ซึ่งตรงนี้ควรจะเอาบรรณานุกรมในการแต่งหนังสือนะคะ มันจะมีบรรณานุกรมบทความบรรณานุกรมในเรื่องของประกาศ บรรณานุกรมของเรื่องย่ออะไรต่างๆ บทความต่างๆ แต่ในป หก นี้ควรจะให้ลูกเขียนบรรณานุกรมของหนังสือนะคะ เช่น หลักการจำง่ายๆบรรณานุกรมนะคะ ก็จะมีชื่อผู้แต่งใช่ไหมลูก ชื่อผู้แต่ง ปีที่พิมพ์ ชื่อเรื่องหนังสือ แล้วก็เมืองที่พิมพ์ แล้วก็อะไรลูกสำนักพิมพ์นะคะ มีห้าขั้นตอน มีห้าแบบห้าอย่างด้วยกัน เช่น ชื่อผู้แต่ง สองปีที่พิมพ์ สาม ชื่อเรื่องหนังสือ สี่ เมืองที่พิมพ์ ห้า สำนักพิมพ์อ่ะมาดูตัวอย่างนะลูก มาดูตัวอย่างที่ครูวันจะให้ลูกดูเช่น วิทย์เที่ยงบูรณธรรม จุดแล้วก็สองห้าสามห้าแล้วก็จุดจากฝิ่นสู่เฮโรอีนแล้วก็จุดกรุงเทพนะคะแล้วก็จุดคู่แล้วก็แพร่พิทยาถามก่อนว่าวิทย์เที่ยงบูรณธรรมเป็นใครใช่ไหมคะลูกวิทย์เที่ยงบูรณธรรมเป็นชื่อของผู้เขียนหรือผู้แต่งใช่ไหมลูกสองห้าสามห้าคือปีพศ ที่เขียนหรือที่พิมพ์นะคะจากฝิ่นสู่เฮโรอีนก็เป็นอะไรลูกเป็นชื่อเรื่องของหนังสือกรุงเทพก็คือเป็น เมืองที่พิมพ์ค่ะถูกต้องค่ะเป็นเมืองที่พิมพ์นะคะ และสุดท้ายก็คือแพร่พิทยาเป็นสำนักพิมพ์ค่ะต่อไปนะลูกต่อไปเนื้อหาต่อไปที่ควรจะทบทวนนี้คือการกรอกแบบรายการการกรอกแบบรายการไม่ว่าจะเป็นการกรอกแบบรายการสัญญาซื้อขายการกรอกแบบรายการแบบธนาคารหรือการกรอกแบบรายการที่นักเรียนจะเข้าเรียนต่อม หนึ่งก็ตามนะคะการกรอกแบบรายการนั้นจะต้องเป็นไงคะลูกหนึ่งนักเรียนต้องอ่านชื่อแบบกรอกรายการ ว่าตรงตามความต้องการของเราหรือไม่แล้วก็ให้เข้าใจชัดเจนนะลูกถึงจะต้องกรอกข้อมูลนั้นต่างๆสองนะคะลูกสองเมื่อเราดูแล้วว่ามันตรงตามกับการที่เราต้องการกรอกรายการทั้งหมดก็ต้องกรอกข้อมูลต่างๆให้ถูกต้องชัดเจนนะคะให้ถูกต้องชัดเจนด้วยลายมือให้เรียบร้อยนะคะสามข้อที่สามเลยลูกข้อสุดท้ายเลยคือเมื่อเรากรอกข้อมูลตั้งแต่ต้นจนจบเสร็จแล้วนะคะให้ตรวจทานให้ตรวจทานข้อมูลที่กรอกแบบรายการอีกครั้งแล้วลงลายมือชื่อของเราเป็นอันดับสุดท้ายนะคะเป็นอันดับสุดท้ายเลยนั่นก็คือหมายถึงว่าเรียงลำดับมาเลยลูกหนึ่งอ่านชื่อแบบกรอกรายการให้ตรงเข้าใจว่าเออเราอันนี้ใช่ละเป็นสิ่งที่เราต้องการกรอกละสองลูกกรอกข้อมูลถูกต้องให้ชัดเจนแล้วนะคะสามตรวจทานข้อมูลที่กรอกแบบรายการแล้วแล้วก็ลงลายมือชื่อของเราเป็นอันดับสุดท้ายแล้วก็ยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ถือว่าเป็นการจบแบบกรอกรายการนะคะ ข้อต่อไปลูกนะคะเนื้อหาต่อไปที่ควรออกข้อสอบในครั้งนี้ก็คือในเรื่องของการโฆษณานี่เป็นการทบทวนนะคะลูกเป็นการทบทวนให้ลูกเลยว่าเนื้อหาที่ออกสอบเป็นอะไรแต่ว่านักเรียนก็ต้องไปศึกษาอีกครั้งหนึ่งทบทวนอีกครั้งหนึ่งว่าการโฆษณาทั้งหมด หรือว่าเนื้อหาทั้งหมดที่ครูวานออกข้อสอบเนี่ย เราเรียนมาแล้วเราจะทบทวนยังไงนะคะเช่นเขาบอกว่า การวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือจากสื่อโฆษณามีดังต่อไปนี้นะลูกนะคะ การวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือจากโฆษณานะคะ หนึ่ง ใช้ภาษาเหมาะสม สมจริง สมเหตุสมผลหรือไม่นะคะ ใช้ภาษาเหมาะสม สมเหตุสมผลไม่เว่นเว้อ ไม่อวดอ้างอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ สอง มีความน่าเชื่อถือ คือมีอย.รับรอง แล้วก็มีอะไรลูก มีคำรับรองจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ต่อไปนะลูกนะ ต่อไปก็คือ สาม เลยค่ะ สาม จะน่าเชื่อถือได้จากการโฆษณานี้ก็คือต้องมี ถ้าเรามีรางวัลการันตีหลายปีซ้อนเลย ถ้าเขาได้รับรางวัลได้อะไรก็เป็นสิ่งที่น่าเราจะน่าเชื่อถือนะลูก เพราะว่าสมจริงเหมาะสมนะคะว่าเขาสมควรได้รับหลายปีซ้อน ข้อที่สี่เลยค่ะลูกสังเกตเลยนะคะว่าน่าเชื่อถือหรือไม่ก็คือ จะไม่มีคำว่าจะไม่มีคำว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ เพราะอะไรลูก เพราะเป็นการใช้ภาษาอวดอ้างเกินจริงนะคะ นี่คือการโฆษณาวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือจากสื่อโฆษณา ข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ ตามนี้เลย ถ้าไปเจอสิ่งที่อวดอ้างสมจริงนะคะ ถ้าไปเจอสิ่งที่อวดอ้างสมจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ หายแน่นอนภายใน สองวัน สามวันขาวเด้งหน้าใสอะไรพวกนี้ นักเรียนอย่าไปเชื่อนั่นก็คือโฆษณาเกินจริงนะคะลูก ส่วนโฆษณาที่ไม่น่าเชื่อถือก็ดูนะลูกมักใช้ภาษาเกินจริงมากๆ เช่น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทานปุ๊บลดปั๊บอะไรประมาณนี้นะคะ นั่นคือการใช้ภาษาเกินจริง ไม่มีความเป็นไปได้แน่นอนนะคะลูกนะค่ะ วันนี้นะลูกวันนี้เราก็จะทบทวนให้ประมาณนี้ก่อนนะคะ ในชั่วโมงต่อไปครูวานจะทบทวนในเรื่องคำที่มาจากภาษาต่างประเทศ แล้วก็คำราชาศัพท์นะคะคำราชาศัพท์ที่ใช้กับพระมหากษัตริย์พระสงฆ์สุภาพชนต่างๆนะคะ แล้วก็เครื่องหมายวรรคตอนนะคะ เพราะฉะนั้นพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทบทวนในสิ่งที่ครูวันอธิบายไปแล้วนะคะลูกนะคะ เจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะลูก สวัสดีนะคะ